โอเค ไม่รู้แล้วอยู่ไหนไม่รู้แล้วนะครับ ก็ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาไลฟ์สดข้อที่5นะครับ ไม่ใช่อาจารย์สุภาพสิ รอแป๊บนึงนะครับ เป็น งานที่จะศึกษานี่เป็นเรื่อง อ่ะ จอไม่ไปอีกแล้ว สักครู่นะครับนี่ผมไปล็อกหน้าจอเลยไว้หรือเปล่าเนี่ย ขอ ดูตัวอย่างหน่อยว่า มันแชร์แล้ว หน้าจอนี้ไม่ไปเดี๋ยวผมดูผมไปล็อกแล้ว มันก็ไม่ได้ล็อกนะ แล้วทำไมตรงนี้มัน เฮ้ยอ๋อ มันขยายได้ แล้ว ยังไง ไม่ไปปุ๊บไม่ได้ iPad Air เฮ้ยมันเลื่อนแล้วมันไม่ไปอะทำไงดีอะทุกคน เอาใหม่เนาะ เดี๋ยว เอาไงล่ะคราวนี้ เลื่อนแล้วไม่ไป ตลกนี่ชีวิต เอาใหม่ ไม่แอร์ใหม่ปึ๊บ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  เชื่อมต่อใหม่นะครับ